รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว จากกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน แล้ววันนี้นะคะ พิธีกรรับเชิญของเราหายหน้าไปนานคิดถึงมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ กลับมาเยี่ยมกับคุณผู้ชมแล้วก็คุยยกบ้านอีกแล้วนะคะ เป็นไปใครไม่ได้เลยนอกจากเนาะ เอ๊ะวันนี้ใครนะ เดี๋ยวนะ ใครอะวันนี้ใครอะ
ผมเองครับพี่ทิพย์ครับเจมส์เองครับ
อ้าว เจ็บไม่ได้เจอนานลืมชื่อลืมแซ่เลยโอ้น้องสวัสดีค่ะ
โอ้โหสวัสดีพี่ทิพย์ก่อนครับสวัสดีผู้ชมครับ
น้องเจมส์เป็นไงบ้างไม่ได้ไม่เจอนานเดี๋ยวเรามาอัปเดตชีวิตหน่อยไหมเนี่ย
โอ้ชีวิตผมไม่น่าสนใจหรอกครับแต่ว่าผมไม่เจอพี่ทิพย์เนี่ยขอทักนิดหนึ่งได้ไหมฮะทำไมผอมแล้วก็สวยขึ้นแล้วครับ
บ้าเหรอเอาเรื่องจริงอะไรมาพูดเล่นน่ะ
ดูสิคุณผู้ชมนี่ไม่เจอกันนานตัวนิดเดียวเอวนิดเดียวเลยเนี่ย
ขอบพระคุณนะน้องเจมส์เนี่ยแหละเดี๋ยวเจมส์จะได้มาบ่อยๆแล้วปากหวานแบบนี้พี่ชอบนี่แต่ทำไมแขกรับเชิญเราวันนี้ได้ข่าวว่าเราเคยมาเจอเขาแล้วไม่ใช่หรอ
เราเคยมาเจอเขาครับแต่ว่าเราไม่เคยมาบ้านหลังนี้ของเขา
อ๋อนี่บ้านหลังใหม่
ใช่ฮะตอนแรกเราไปบ้านที่เป็นคฤหาสน์เลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้แบบว่าเปลี่ยนบ้านหลังใหม่แล้วบ้านหลังนี้ไม่ธรรมดาเพราะว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ขี้เกียจมาก
อ้าว
วันๆจะไม่ขยับตัวเลยบ้านของเขาเลยก็เป็นบ้านแบบ smart home
เดี๋ยวก่อนนี้เราให้เกียรติแขกรับเชิญใช่ไหม
ให้เกียรติมากๆเลยครับ
smart home นี่คือทุกอย่างจะแบบเทคโนโลยี
สั่งด้วยเสียงเลยอย่างเปิดไฟก็เอ้ยไปเปิดไฟ อย่างประตูเนี่ยก็ไม่ธรรมดาพี่
เดี๋ยวก่อนบ้านพี่พีเคเราก็ไปมาแล้วไม่ใช่หรอบ้านพี่หนุ่ยเราก็ไปมาแล้วนี่
อันนั้นก็ถือว่าเป็นแบบผู้ชายบ้า gadget แต่เนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบว่าบ้าเทคโนโลยีเรื่องของความสุขสบายในบ้าน
ใครอะพูดเรานึกไม่ออก
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหล่อมาก
หล่อไหม แต่งงานยัง
แต่งแล้ว
กลับแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่แต่ว่าแต่งแล้วเนี่ยก็ยังดูมีเสน่ห์อยู่
หรอ
คนนี้นะเวลาแบบว่ายืนเฉยๆเป็นคนเท่แต่ถ้าเกิดเวลาขึ้นไปร้องเพลงอ่ะจะกลายเป็นคนที่แบบมีออร่า
ก็พูดมาตั้งแต่แรกว่าเป็นนักร้องพี่บ้านักร้อง จะได้ไปเจอแขกรับเชิญเลย
ถูกต้องครับ
อันดับแรกเราต้องทำไงกดกิ่งหรือว่าทำไงก่อนนะ
กดกิ่งก่อนครับนี่ฮะนี่ฮะนี่กิ่งไม่ธรรมดานะเห็นไหมมีกล้องด้วย
รอเนี่ย ทำไมอ่ะ อุ้ยรอ
เวลา เรากดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเห็นหน้าเรา
อ๋อเขาเห็นหน้าเรา
นี่ ใช่ แสดงว่าเขาไม่อยากเปิดให้เราใช่ไหมครับนี่
อ้าวเหรอนี่คือเขาไม่อยากเปิดให้เราใช่ไหม
ง่ายสุดเลยครับพี่
จ้ะ
ผมว่าอันนี้น่าจะใช้มานานแล้ว
อ้าวเราต้องทำยังไงอ่ะ
พี่ เปิดประตูหน่อย
ไหนบอก smart home มีกิ่งเพื่อใช้ตะโกนเอา
อ๋อนี่ตะโกนเอาเลยดีกว่านะโอ้มาแล้วครับนี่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 เจ้าของบ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่จำได้ได้ไง
โอ้โห
ปิดแมสอยู่
เอา ครึ่งบนเนี่ยยังจำได้
<laughs> นะ
ยิ่งเสียงก็ยิ่งจำได้แล้วเมื่อกี้จำได้เปล่าเสียงพี่ตะโกนเข้าไปในเนี้ย
อ๋อ
นี่ไงเมื่อกี้ผมคุยกับพี่ผ่านตรงนี้ใช่ไหมแล้ว
เมื่อกี้ทำอะไรกันอยู่นะ กดไอ้เนี่ยเหรอ
พี่เห็นเราสองคนใช่ไหม
ไม่อันนี้ติดหลอกไว้ติดหลอกไว้
อ้าว
อ้าว
จริงๆต้องตะโกนเรียก
โธ
บ้านนี้ไม่มีกิ่ง
่
อ้าวสรุปไม่ใช่ smart home
นะฮะข้างหน้าไม่ใช่ครับข้างในครับ <laughs>
เอา วิ ไอเราก็คิดว่าแบบเป็นแบบ
ก็ว่าใครมาตะโกนเรียกอยู่ได้
ผู้ชาย smart home ตั้งแต่หน้าบ้าน
อ๋อครับ
นี่ย้ายมาบ้านนี้นานยังอะน้องกวาง
ประมาณ 3 ปีได้ครับ
ที่นี่นี่ถ้าเกิดผมจะเรียกว่าเป็นเรือนหอเลยได้ไหมพี่กวาง
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหม
ได้ครับ
โอ้ยเป็นเรือนหออ่ะ
ครับ
งั้นบรรยากาศจะไม่เหมือนบ้านเดิมเลยใช่ไหม
คนละแนวเลยครับผมใช่ครับ
อันนี้คือแต่งเองทำอะไรเองหมดเลย
จริงๆบ้านนี้เป็นบ้านตัวอย่างตอนซื้อครับเพราะว่าขายหมดแล้วก็เหลือหลังนี้ก็เลย เขาแต่งมาประมาณหนึ่งแล้วที่เหลือเราก็มาเติมเองอะไรเงี้ยครับ
อ่า
งั้นช่วยพาชมบ้านตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ยินดีครับผม เชิญครับเชิญครับผม
อุ้ยบ้านร่มรื่นนะ
ครับ
โอ้โห
ต้นไม้เยอะมาก
ใช่ครับ
ต้นไม้นี่คือเขาปลูกมาตั้งแต่แรกหรือน้องกวางมาปลูก
นี่
ประมาณหนึ่งครับแล้วก็มาเติมเองอีกครับผม
อื
นะครับ
ม
มีต้นไม้อะไรที่เป็นต้นไม้สำคัญในบ้านเราไหม
จริงๆสำคัญทุกต้นครับเพราะว่าหวานเป็นคนปลูกครับ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช่ฟังไม่ค่อยยุ่งครับเรื่องข้างนอกบ้าน
ภรรยาปลูก หวานปลูกแล้วเราเคยไปทำของเขาตายไหม
อืม
เคยครับผม
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ก็เขาก็นิดนึงก่อนแต่เขาเข้าใจเพราะว่าเราเคยพยายามช่วยเขาแล้วเรากวางปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นจริงปลูกอะไรก็ตายใช่ครับ
อื ม
หวานก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจัดการเอง
จัดการ
ใช่
นี่คือในบ้านพี่มันมีกี่สายพันธุ์นะครับพอเดินมาปุ๊บเนี่ยก็เล็กๆน้อยๆเยอะแยะไปหมด
โอ้โห อย่านับเลยครับแต่จริงๆเนี่ยคือตอนแรกอะหวานเขาพยายามปลูกพวกไม้ดอก แต่กวางอะไม่ชอบไม้ดอกกวางชอบไอ้ใบเขียวๆอะไรเงี้ยแล้วก็โชคดีเข้าข้างกวางเพราะว่าพอปลูกไม้ดอกอะไรก็ตายหมดเลยใช่แต่ว่าปลูกไม้ใบขึ้นเขาก็เลยตอนหลังเป็นไม้ใบซะเยอะอะไรเงี้ยครับ
หมายใบ เหรอ มันมีต้นหนึ่งที่บอกว่าต้นอะไรต้นสุภโชค
อ่าครับผม
ตอนนี้ยังอยู่ไหมอะ
อยู่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
ไหน อ้าวนี่ไหน
ไหนเนี่ยคือต้นสุประโชคพี่
ต้นที่ มันคือต้นข้างในนะครับตอนนี้มันจะซ่อนๆอยู่ข้างในครับ
ต้นนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
เขาบอกต้นนี้มีที่มา
อ๋อ
ใช่ครับ
นั่นคือ
คือจริงๆต้นเนี้ยแม่หวานซื้อให้ แล้วก็ตั้งแต่แรกๆเลยตอนยังไม่ค่อยทำสวนอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยซื้อมาปุ๊บ
อืม
ตอนแรกมันสวยมากเลยเสร็จปุ๊บมันก็ค่อยๆตายค่อยๆตายเพราะตอนแรกมันตั้งอยู่หน้าบ้านตรงนู้นครับ
เออ
อืมอืม
เสร็จปุ๊บ แม่เขาบอกว่าเนี่ยถ้าต้นนี้ตายไม่ต้องแต่งงานนะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่แต่ง
ใช่ครับผม
อืม
ตอนจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต่งตอนนี้คือเลื่อนมาเพราะว่าติดโควิดแต่แม่เขาก็ช่วยนะครับแม่เขาก็เขาพูดดักไว้แต่เขาก็มาช่วยรดน้ำช่วยตัดช่วยอะไรเงี้ยสักพักมันฟื้นคือตอนแรกมันตายจนแบบ
อ๋อ อืม
เหลือแต่กิ่งแล้วอะ
อืม
จะแห้งแล้วเลยเนาะจะไปแล้วอะ
ไปแล้วแน่นอนแบบว่า
ใจเสีย
ในใจที่แบบสวยแล้วไปแน่ๆตอนหลังฟื้นเฉยเลยครับไม่รู้เพราะอะไรแล้วก็ตอนหลังก็เลยเอามาลงดินก็รอดเลยครับ
นี่ก็ประคบประหงมสุดฤทธิ์เลยใช่
อืม
ใช่ครับผม
ไหมอ่ะ
ต้นสำคัญเลยนี่ต้นนี้ถ้าเกิดผมเด็ดสักกิ่งก้านใบเป็นไงพี่
ก็เดี๋ยวหวานมาตอนบ่ายก็รู้เรื่อง
อ๋อโอเคเห็นบอกว่าบ้านหลังนี้นอกจากต้นไม้แล้วเนี่ยมันก็จะมีมุมโปรดที่ทำให้พี่อะตกลงซื้อบ้านหลังนี้ด้วย
ใช่ครับผม
แต่บ้านพี่แปลกนะเพราะเดินเข้ามาตอนแรกมันดูเป็นบ้านพอเข้ามาเนี่ยมันเป็นเหมือนป่าเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ ใช่ครับเพราะเขาชอบแบบทรงเหมือนแบบป่าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ครับ
แต่พี่ว่ามันร่มรื่นอ่ะแล้วมันก็ดูแบบสวยอ่ะโอ
จริงๆอัน้นี้ต้องยกความดีความชอบให้หวานกับแม่หวานนะครับเพราะตอนแรกอ่ะคือกวางทำเองคนเดียวตอนสมัยมาใหม่ๆเนี่ยคือหวานยังไม่ได้มาบ่อยๆแม่หวานก็ยังไม่ได้มาดูช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือต้นไม้
อืม
ค่อยๆทยอยตายกันไปเลยเพราะเรารดน้ำไม่เป็น
ครับ
แล้วก็เป็นคนขี้เกียจรดน้ำด้วยตอนหลังก็ติดสปริงเกอร์ก็พอช่วยได้ขึ้นมานิดนึงแต่มันก็ไม่แบบเขียวขจีขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
อุ้ยต้องมีเข้าไปอีกอ่ะคุณผู้
ครับ
โดนตกเลยอ่ะโอ้
ชม
คืออยากให้มุมนี้มันแบบเหมือนเป็นแยกมาอีกส่วนหนึ่งจากข้างนอกเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเหมือนเป็นเล่นให้ไม้มันเป็นอุโมงค์ไปเลยอะไรเงี้ยครับ
อุ้ย
เออมุมนี้ดีอ่ะมันมีชื่อไหมพี่
ตั้งให้ตอนนี้เลยก็ได้เป็นกวางคาเฟ่แล้วกันตรงนี้
ครับ อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเขาเป็นคนเนี้ยบแบบเนี้ยเราเคยทำรกไว้ให้เขาด่าไหม
อืม
อันนี้ต้องค่อยๆจูนครับแรกๆมีแรกๆนะฮะ
เออเออเอออันนี้ผมปรึกษาพี่เลยว่าชีวิตผมไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่